สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านทริปเปิลกอล์ฟหรือร้านตองสามกอล์ฟที่สนามไดกอล์ฟเกียรติธาดานะครับผมวันนี้ผมมีชุดเหล็กอยากมานำเสนอพี่ๆนักกอล์ฟหนึ่งชุดนะครับผมเป็นชุดกอล์ฟจาก TaylorMade พรีเมียมชุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุด TaylorMade Glory Force นะครับ Glory Force นะ เหล็ก Glory Force ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคที่น้ำหนักก้านเบานะครับ เหมาะกับนักกอล์ฟที่มีclub head speed น้อย ระยะค่อนข้างดีนะครับผมอีกอย่างหน้าไม้เป็น Material Forged นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น Pocket เป็น Gravity Back ก็จะเหมาะกับนักกอล์ฟมือใหม่มือกลางถึงมือดีนะครับผม ก็จะสามารถตอบโจทย์ระยะได้ค่อนข้างดีนะครับผม Glory ชุดนี้จะมาพร้อมกับก้านฟูจิกุระ Flex R ครับ Flex R นะครับ นะฮะในสภาพนี่ครับสภาพก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเหล็ก ห้า หก เจ็ด แปด เก้า pitching นะครับผม นำชุดนี้มานำเสนอให้กับพี่ๆนักกอล์ฟนะครับผมอาจจะหนึ่งเป็นหนึ่งตัวเลือก ให้กับพี่ๆนักกอล์ฟได้ สนุกกับเกมกอล์ฟได้มากขึ้นนะครับ นะครับก็นำมาหนึ่งชุดสำหรับ Stealth Glory Force Premium นะครับผมก็ ตัวนี้ขายอยู่หน้าร้าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับพี่ๆที่ผ่านมาเจอเพจทางร้านทริปเปิลกอล์ฟนะครับ ผมเปิดราคาสุดพิเศษให้กับ นักกอล์ฟนะฮะก็คืนกำไรให้กับลูกค้า ชุดนี้ผม นำเสนอเพียงราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า ห้า สี่ แปด สี่ หนึ่ง นะครับผม หรืออยากจะมาเยี่ยมชมที่ร้านเราก็ยินดีมากๆนะครับ ร้านตองสามกอล์ฟหรือร้านทริปเปิลกอล์ฟที่สนามไดกอล์ฟเกียรติธาดานะครับผมโอเคครับเผื่อโอกาสหน้าผมจะมานำเสนอ อุปกรณ์กอล์ฟสินค้าดีๆยังไงก็ฝากกดติดตามเพจให้เราด้วยนะครับ นะครับ ทริปเปิลกอล์ฟ สนามไดกอล์ฟเกียรติธาดาครับผมแล้วก็เจอกันใหม่สวัสดีครับสนใจทักมานะครับ
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm all.